อร่อยแซ่บกว่าที่คิดต้องทอดมันสปาเกตตี้ซอสมะเขือเทศจานนี้เลยค่ะ เริ่มจากการต้มเส้นกันก่อน เราจะใช้เป็น Agnesi Linguine เบอร์ 10 เลยนะคะ เป็นพาสต้าเส้นแบนที่ทำจากข้าวสาลีดูรอมชั้นดี โปรตีนสูง ไขมันต่ำ เหนียวนุ่มหนึบกำลังดี โดยที่เมนูนี้เนี่ยเราจะตั้งชื่อเขาว่าสปาเกตตี้เพื่อความเข้าใจง่ายค่ะ ต่อไปก็มาทำส่วนของทอดมันกันเลย ใช้ Agnesi ซอสพาสต้าผสมเนื้อ plant-based รสโหระพา ซอสพาสต้าปรุงสำเร็จที่แค่ราดเส้นก็ทานได้เลย แต่รอบนี้เราจะเอามาทำเป็นทอดมันสปาเกตตี้เพื่อทำให้เมนูนี้เนี่ยดูมีความพิเศษยิ่งขึ้น อิ่มอร่อยครบ จบในจานเดียว แถมยังทำง่ายสุดๆเลยค่ะ เมื่อใส่ทุกอย่างเสร็จแล้วเราก็ตีส่วนผสมให้เข้ากันเลย จากนั้นก็ใส่เส้นพาสต้า ใบมะกรูด และถั่วฝักยาวลงไปเลยค่ะ คลุกเคล้าทุกอย่างให้เข้ากัน เมื่อเข้ากันดีแล้วก็นำมาปั้นเป็นก้อนกลมๆแบบนี้ได้เลย เสร็จแล้วก็นำทอดมันของเราลงไปทอดได้เลยค่ะ ทอดในน้ำมันร้อนๆ โดยใช้ไฟกลางจนกว่าจะสุกทั้งสองด้าน เมื่อสุกแล้วก็พักไว้ให้สะเด็ดน้ำมันเล็กน้อย จากนั้นก็เตรียมจัดจานเสิร์ฟได้เลยค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะ น่ากินใช่ไหม บอกเลยว่าอิ่มอร่อยครบจบในจานเดียวสุดๆ ลองไปทำกันดูนะคะ